ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม PlayByB วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Dauntless กันอีกเช่นเคยนะฮะหลังจาก part ที่แล้วทำอะไรไปวะลืมไปแล้วโอเคช่างมัน part นี้ก็จะมา ล่า อะไรเดียเบเฮมอธธาตุไฟเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเรามี quest อยู่8ตัวแต่เราล่าไปแค่2ตัวนั่นเอง ก็คือธาตุไฟหรือว่าธาตุ น้ำแข็งปะ ใช่ ล่าธาตุน้ำแข็งดีกว่าเปลี่ยนใจละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปจัดเซตปืนก่อน โอเค เราไป ล่ากันเลยดีกว่าเนาะโอเค โอเคเราก็เข้ามาในแมปแล้วนะแต่รู้สึกว่า จะลืมเปลี่ยนชุดเกราะ <laughs> แย่แล้วโอเค ชุดเกราะไฟ แต่ว่าตีธาตุน้ำแข็งเนี่ยนะ โอเคเราก็มาแล้วก็ต้องสู้แหละ ตอนนี้คือวิ่งหาไปก่อนเนาะ น่าจะอยู่ทางแบบฝั่ง นี้เนาะนั่นไง ไม่ใช่น่าจะหรอกอยู่ ขอเก็บของก่อนจ้า อุจ้า ชาร์จ โยนระเบิดไป สวย ยิงต่อยิงอัดยิงอัดเข้าไป โอ้ไม่ทัน เอ้ยขอกินเลือดก่อน โอ้ไม่ระเบิดด้วย ชาร์จ ยิงหัวไป อาวุธโอเคนะ <laughs> เอาอาวุธมาตรงสายนะ แค่เอาชุดเกราะมาผิดเอง โยนระเบิดไป โอเคสวย กระโดดหลบก่อน โอ้ stamina จะหมด โอเค ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ วางระเบิดดักหน้าไว้สวย โอ้นึกว่าจะไม่โดน ไม่ใช่ไม่โดนสินึกว่าจะโดนแล้วนะ เอ้ยหลบ ฉิวเฉียดนะครับ โอเคพาร์ทโบไปหนึ่ง ใส่เกราะน้ำแข็งแล้ว ยิงอัดหัวไป โยนระเบิดเข้าไปด้วย โอเคยังหลบได้อยู่ นี่ถ้าเป็น เชนเบดนี่คือโดนเต็มๆแล้วเนี่ย อัดหัวไป อุ้ยยังโดน ขอกินเลือดก่อน อัพ บัฟหน่อยโอเค โยนระเบิดเข้าไป สวย <laughs> ไม่ช้าดิ โอเค เกาะหลุดละ โอ้ยังโดนอีกเนาะ ทำไมน้องเดินช้า โอเค รู้สึกดีนะเวลามีบัฟแบบตีเร็วขึ้นอะ โยนระเบิดไป โอเคสวยจ้า ยิงต่อครับ ไม่โดนฮะเสียดาย อัดหน้าตรงนี้เลย โยนไป รู้สึกจบไวนะถ้าน้องไม่หนีจบไวแน่เพราะตอนนี้เลือดอยู่เหลืออยู่1 ใน 4แล้วเนี่ย โอ้โหว้าว หนีซะงั้น แย่จุง โอเคไปเพิ่มเลือดก่อน ต้องใช้ท่าเก็บอาวุธ โอเคเลือดเต็มลุยต่อครับผม นี่ไงอยู่ข้างล่างนี้เลยดีเยี่ยม มีของให้เก็บไหมไม่มีเหรอ โอ้ยังโดน เฮ้ย โดนหน้าไปดิ หลบ ยิงรัวยิงรัวยิงรัว อัดหน้าไปดี โอ้โหเข้าทีละห้าเขาอยู่ข้างนอก โดนหน้าไปด้วยโอเคใส่เกาะน้ำแข็งละ ยังโดนเหรอ เติมเลือดก่อน <laughs> ทำไมชาร์จนาน กลายเป็นชาร์จนานเฉยเลย โอ้โหยังโดน ไม่โดนด้วยตรงนี้ โอเคชาร์จเล็งที่หัวโยนระเบิดไปด้วย อย่างน้อยก็โดนหางอะเนาะ <laughs> โอเคยังติด โหมดอยู่เฮ้ยจะตายอ่ะ จะตายนั่นอ่ะ ไม่เราก็เขาเนี่ยตาย เลือดก็ไม่มีแล้วด้วย โอเค นึกว่าตายเมื่อกี้ ไม่ใช่อ่ะแต่มาตายทีหลัง โอเค เราก็ฆ่าเจ้าพันก้าไปได้หรือเรียกว่าแพงก้า ใช้เวลาไป8 นาทีเนาะโอเค โอเคคลิปนี้ก็มาไวไปไวนิดนึง <laughs> ยังไม่ จบ quest โคตรเร็วยังเร็วเลยนะ โอเคเก็บ ไอ้เจ้ารางวัลก่อน ตัวต่อไปก็ ใน มีแพงก้าเหมือนเดิมเหรอโอเคเซตเดิมนะแต่เป็น ตัวไหนดี นี่เหรอโอเคตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเจอกันใน map กันเลยนะ โอเคเราก็เข้ามาใน map กันอีกแล้วนะ สรุปจะเรียกเป็น map หรือเป็น match <laughs> โอเคเรียกเป็น map แล้วกัน ก็ map เดิมเนาะเราก็จะได้ทำภารกิจ2ภารกิจใน map เดียวกันก็คือเก็บของกับ ล่าเจ้าน้ำแข็ง ทำไมเรารู้สึกวิ่งช้าอ๋อ ยังไม่กดวิ่งนี่ โอเคเก็บของก่อนเนาะเพราะตัวนี้มันเป็นตัว ที่อ่อนที่สุดในแมปน้ำแข็งแล้ว หมายถึงระดับมานะ อยู่ไหนวะ โอเคอยู่นี่เลย เก็บได้ไม่กี่ชิ้นก็ต้องล่าต่อ โอ้โห ชาร์จแล้วก็โยนระเบิดใส่หน้า โอเคเขาแตกไหมครับ ยิงยิงยิง อ๋อเรียกลูกน้องมาด้วย เราต้องเก็บลูกน้องมันก่อนนะเนาะ ไปไกลเพ้อนั่นน่ะ โอเค พุ่งมาซี่พุ่งมาซี่ โอ้อยู่อย่างไกลเลย เข้าทีละ300อ่ะ300 400อ่ะ ยิง โอเค เบรกพาร์ทได้ อุ๊ย ดังอึชเลย ระเบิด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 แล้ว โอเคสวย โกรธแล้วก็ตายไปซะ เดี๋ยวค่อยอัพให้อาวุธมันดีกว่านี้เนาะเราก็ต้องฟาร์มของอีกยาวถ้าอัพดีกว่า <laughs> โอเค ใช้เวลาไป2 นาทีครึ่งนะซึ่งเวลา คิดว่าเยอะอยู่แหละ ก็ part นี้ก็ล่าแม่ง2ตัวแล้วก็คิดว่าน่าจะพอก่อนเนาะเพียงเท่านี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม PlayByB เนาะก็ต้องวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใน คลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นเกมอะไรก็ลุ้นกัน โอเคครับผมบ๊ายบายไปละ